คนเยอะมากครับวันนี้
สวัสดีครับ สวัสดีแม่น้องที่มากันย้อนหลัง ย่ามากับหลานนะ ตรงนั้นคนใหญ่ วันนี้ชื่นใจนะ ที่ป้าน้าอามากันครบเลย สบายดีกันหรือเปล่า สบายดีกันหรือเปล่า ไม่เจอกันนาน คิดถึงเหลือเกิน วันนี้เป็นไง สบายดีกันหรือเปล่า
มาเด้อครับพี่น้อง มาเอาบุญนำกันครับผม
เป็นจั่งใดจ้าพี่น้อง ก่อนอื่นก่อนไกลกะสวัสดีจ้า สาวบึงกาฬมาแล้ว สาวบึงกาฬมาแล้ว สาวบึงกาฬสวัสดีจ้า เป็นจั่งใดสาวบึงกาฬเอาคลิปอันแห่นาคของครูชินจังมาให้พ่อๆ แม่ๆ FC เบิ่งเนาะจ้า ท่านใดที่บ่ได้ไปร่วมการร่วมงาน สาวบึงกาฬกะจะนั่งเอาคลิปมาฝากพ่อๆ แม่ๆ อลังการงานสร้างเหลือเกิน คนบักหลายเลย เพิ่นคือสิได้บุญคักเนาะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะจ้ะ เป็นบุญที่ใหญ่หลวงเลยล่ะจ้ะ บ่ได้บวชเองก็ส่ำบวชเนาะ ก็ได้บุญคือเก่า เพราะว่างานนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นเจ้าภาพทั้งหมด จ้างหมอลำอีสานนครศิลป์เต็มวง มื้อนี้เบิ่งสอดแจ้ง พ่อๆ แม่ๆ ผู้ใดที่อยู่ใกล้อยู่ไกลที่ไปร่วมงาน ผู้ใดอยากเบิ่งหมอลำก็ได้เบิ่งเด้มื้อนี้ สอดแจ้งเลยจ้ะ หมอลำอีสานนครศิลป์ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ต จัดงานบวชให้ครูชินจัง สาวบึงกาฬก็ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับเพิ่นนำเด้อจ้ะ จะแม่นเพิ่นได้บุญหลายเนาะ สาวบึงกาฬมีเงินหลายๆ รวยๆ คือเพิ่นเนาะ สาวบึงกาฬก็จะหาบวชให้คนคือกันจ้ะ จะแม่นได้บุญใหญ่คัก สาวบึงกาฬก็บ่ได้ไปร่วมงานบวชดอก มื้อนี้สาวบึงกาฬก็โอนเงินไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานกับครูชินจังอยู่จ้ะ ร่วมอนุโมทนาบุญนำเพิ่นอยู่ ตอนแรกก็แพลนไว้ว่าสิไป แต่ว่ามันมีธุระด่วน ธุระด่วนเข้ามา สาวบึงกาฬเลยบ่ได้ไป สาวบึงกาฬก็นัดกันกับแม่เกดแม่ผึ้งไว้เบิดแล้วจ้ะ เสียดายคัก ผู้ใดได้ไปเบิ่งหมอลำคืนนี้ก็เบิ่งเพื่อสาวบึงกาฬแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้สาวบึงกาฬก็ขอลาไว้แค่นี้จ้า สวัสดีจ้า